เอาละครับท่านผู้ชมครับช่วงสุดท้ายช่วงเบรกที่3เนี่ยนะครับมีประเด็นเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันก็คือประเด็นที่น้องตั้งไว้นะฮะจับสัญญาณพรรคร่วมไม่ใช่มิตรไม่ใช่ศัตรูนะฮะจะมองว่าเป็นมิตรมันก็ไม่ใช่จะมองว่าเป็นศัตรูเฮ้ยนี่ก็คือมิตรร่วมกันเนี่ยนะมิตรร่วมรบพรรคร่วมเหมือนกันนะฮะควันหลงจากครม.เมื่อวันอังคารที่ผ่านมามีประเด็นหยิบยกเรื่องของร่างพรบ
เออ
ว่าด้วยเงินกู้ยืมเพื่อการศึกษาเนี่ยนะครับในที่ประชุมครม.หลายคนนะก็ออกมาบอกว่าเฮ้ย เสนอไปได้ยังไงไปหาเสียงได้ยังไงกยศ.ผิดนัดชำระหนี้ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยไม่ต้องมีค่าปรับอ้าวแบบนี้ใครก็จะไปมีวินัยทางการเงินได้ยังไงแล้วเขาจะมาใช้ทำไมแบบนี้กู้เสร็จไม่ทวงไม่อะไรเขา
อ่า
ก็จบไปแล้วนี่แบบนี้เด็กๆนักเรียนนักศึกษาจะไม่เสียหายแย่เหรอวินัยทางการเงินไม่มีลุมซัดพรรคภูมิใจไทยเพราะภูมิใจไทยเดินหน้าหาเสียงเรื่องนี้
อืม ใช่ก็
แล้วก็มีการส่งสัญญาณว่าเอาแล้วแบบนี้ในสภาเนี่ยกฎหมายจะออกแบบไหนจะโหวตกันอย่างไรนะฮะนี่คือหนึ่งเรื่อง
ใช่
เสร็จปุ๊บก็ประชุมสภาผู้แทนราษฎรพอดีในวาระที่เป็นสสเนี่ยนะฮะปรากฏว่าทางด้านของสสเพื่อไทยที่เสนอยตินี้นะครับ ทางด้านภูมิใจไทยหรือใครต่อใครก็เห็นด้วยฝ่ายค้านก็เห็นด้วยเอาด้วยสุดท้ายพรบนี้ผ่านได้นะฮะ3 วาระรวดตอนนี้ไปอยู่ที่สวเป็นที่เรียบร้อย
ใช่
กลับมาอีกมิติหนึ่งเนี่ยนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของร่างพรบกัญชงกัญชาซึ่งหมายมั่นปั้นมือโดยภูมิใจไทย
อ่า
หาเสียงมาโดยตลอดทั้งหมดพูดแล้วทำพูดแล้วทำเราทำได้พูดแล้วทำเสร็จปรากฏว่า กรรมาธิการนะฮะเสร็จปุ๊บก็เข้ามาสู่การพิจารณาวาระ2ซึ่งจะต้องโหวตต่อปรากฏว่าสาธิตวงศ์หนองเตยท่านนี้แหละนะฮะเสนอยติถอนนะฮะ
อืม
เฮ้ยงงไปเลย ที่สุดแล้วเพื่อไทยหรือใครต่อใครก็มาร่วมวงเฮฮาพาทีไปด้วยสุดท้ายถอนร่างนี้ออกเฉย นะครับ ภูมิใจไทยก็ฟาดงวงฟาดงานเลยอันนี้ก็เลยเป็นประเด็นระหว่าง คู่แรกนะภูมิใจไทยพลังประชารัฐประชาธิปัตย์หน่อยๆนะครับเรื่องของกยศ
อ่า อ่า
ถัดมานะฮะเรื่องของกัญชงกัญชาภูมิใจไทยพลังประชารัฐแล้วก็ ประชาธิปัตย์
ประชาธิปัตย์ใช่
ซัดกันแรงนะครับ
ก็ทำให้เห็นว่าเนี่ยคนก็จับสัญญาณนะคุณหนุ่มนะทานผู้ชมว่าเนี่ยมันพอปลายรัฐบาลใกล้ๆจะเลือกตั้งเนี่ยมันจะมีเรื่องแบบนี้แหละมีภาวะแบบนี้เกิดขึ้นอย่างที่คุณหนุ่มเกริ่นไปก็คือว่าตอนการประชุมครม.วันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยฝั่งพลังประชารัฐคุณสมศักดิ์ฝั่งประชาธิปัตย์ก็มีคุณจุติเนี่ยก็ฟาดพรรคภูมิใจไทย
ครั่บ ครับ ครับ
กรณีที่ไปบอกไปชูนโยบายหาเสียงเรื่องกยศเนี่ยว่าไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยไม่ต้องจ่ายเรื่องค่าปรับเพราะมองว่ามันทำให้เหมือนต่อไปเนี่ยจะเอางบประมาณที่ไหนไปบริหาร
อืม
กองทุนกยศเพราะว่าคนเนี่ยถ้าเกิดคนชักดาบกันหมดคนไม่จ่ายกันหมดเนี่ยจะไปบังคับเขายังไงเนี่ย แล้วก็ถกเถียงกันมากถึงขนาดที่พลเอกประวิตรเนี่ยต้องปิดห้องคุยแล้วก็คุยกันเรื่องนี้
อืม
เพื่อที่จะเหมือนหาทางออกร่วมกันเพราะว่ามองแล้วว่าถ้าปล่อยให้ไปอยู่ในสภาเนี่ยมันไปถกไปเถียงกันเนี่ยมันจะทำให้ภาพของรัฐบาลเนี่ยมันเสีย
ครับ
มันมองแล้วมันแตกร้าวมันไม่ดีที่สุดเนี่ยเรื่องนี้ก็ผ่านแต่ผ่านในลักษณะที่พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยก็จำยอมอ่ะ
อืม
พรรคพลังประชารัฐก็จำยอมเพราะเห็นว่าเรื่องนี้มันเป็นโครงการที่ดีแต่ว่าฝั่งประชาธิปัตย์ฝั่งพลังประชารัฐเองก็มองว่าการตั้ง ดอกเบี้ยหรือว่าค่าปรับบ้างเนี่ยเล็กน้อยอาจจะ 0.5 หรืออะไรเนี่ยมันทำให้สามารถที่จะมีเงินไปใช้ในการให้เด็กกู้ยืมในอนาคตได้
ครับ อืม
แต่ว่าถ้าไปตามทางที่ภูมิใจไทยบอกแบบ 100% คือไม่มีค่าปรับไม่มีดอกเบี้ยนี่โอ้โหรับรองว่าเงินกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษานะปีหนึ่งนะคุณหนุ่มนะท่านผู้ชมประมาณ
อืม ครับ
60,000 ล้านนะ
อืม
ที่ตั้งมาให้เด็กเนี่ยกู้ไปใช้นี่มันจะล่อยหลอและมันจะไม่มีเลย
ครับ
นี่ปรากฏว่า
ถัดมากฎหมาย <laughs>
ยกแรกก่อนก็คือยกแรกเนี่ยภูมิใจไทยก็ชนะเพราะว่าพอเข้าสู่สภาเนี่ยผลโหวตเนี่ยก็ถล่มทลายนะ
ครับ ครับ
320 ก็คือทุกพรรคก็เห็นด้วยแหละว่าเป็นเรื่องดีเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่อยากให้เกิดแหละเพียงแต่ว่าฝั่งประชาธิปัตย์ฝั่งพลังประชารัฐก็บอกว่าอยากให้มีค่าปรับบ้าง
อืม ใช่ใช่ใช่ครับ ครับ อืม
แต่ว่าพอไปถึงเรื่องของกัญชงกัญชาเนี่ย ฝั่งประชาธิปัตย์ฝั่งพลังประชารัฐแล้วก็ฝั่งเพื่อไทยเนี่ยก็มาเอาคืน
ครับ
เหมือนอย่างที่คุณหนุ่มว่าก็คือว่าคุณสาธิตเนี่ยก็เสนอให้ถอนพรบฉบับนี้ออกไปจริงๆแล้ว ประเด็นกัญชาเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันโดนปลดจากยาเสพติดไปแล้วแต่ว่าปัญหาก็คือมันไม่มีกฎหมายในการควบคุมดูแลภูมิใจไทยก็ต้องการดันพรบกัญชากัญชงฉบับนี้แหละไปใช้เป็นเครื่องมือในการคุมเรื่องของการดูแลเรื่องกัญชาในช่วงที่มีสุญญากาศแต่ว่าปชป.
อืม
เพื่อไทยแล้วก็พรรคพลังประชารัฐเนี่ยก็เรียกว่า
ครับ
ลงมติร่วมกัน
ครับ
ให้ถอนร่างนี้ออกไปมุมการเมืองนะคุณหนุ่มนะท่านผู้ชมก็มองว่า
ครับ
คือทุกคนก็ไม่อยากให้นโยบายนี้ ผ่านออกไปได้
อืม
ซีกหนึ่งก็มองว่ามันเป็นอันตรายกับเยาวชนอันนี้ก็เป็นเหตุผลที่ทุกพรรคเอามาอ้างก็เข้าใจได้แต่อีกซีกหนึ่งก็ไม่อยากให้นโยบายนี้คือเป็นนโยบายที่เรียกว่า
อืม
นโยบายเด่นของพรรคภูมิใจไทยอ่ะถ้าหลุดออกไปได้ใช้ไปได้เนี่ย
คือเป็นจุดที่หาเสียงไปได้ทั้งอีสานและก็ไปได้ทั้งภาคใต้
ใช่
มีช่วงหนึ่งของทำโพอีสานโพครับคุณประชาท่านผู้ชมอีสานโพทำโพมีช่วงหนึ่งที่ว่าด้วยเรื่องของนโยบายกัญชา ปรากฏว่าตอนนั้นคะแนนนิยมของโพนี้ในห่วงนั้นเนี่ยของภูมิใจไทยนะครับพุ่งพรวดขึ้นมาเลย นะคุณอนุทินก็ดีหรือพรรคภูมิใจไทยก็ดีคนอีสานก็ชื่นชอบกับนโยบายนี้สร้างงานสร้างอาชีพเอาละแม้จะยังไม่มีกฎหมายมาครอบคลุมหรือว่าเอาผิดในคนที่ไปใช้ด้านอื่นที่เป็นสันทนาการผิดวัตถุประสงค์นะฮะแต่เรื่องของสร้างงานสร้างอาชีพหรือใช้เพื่อการแพทย์อันนี้คนเห็นด้วยคะแนนนำมาไปหาเสียงที่ไหนก็บอกว่าพรรคภูมิใจไทยพูดแล้วทำพูดแล้วทำเห็นไหมกัญชาจะเปลี่ยนจากชาวนาให้มาเป็นเศรษฐีหรืออะไรต่างๆนานาก็ว่ากันไปกระแสบวกของภูมิใจไทยนี่ค่อนข้างจะมา
บวก บวก ใช่
มาแบบพุ่งพรวดอะนะฮะมาแบบพุ่งพรวด เสร็จใครจะสกัดดาวรุ่งได้ใครจะเตะตัดขาแม้แต่ไปใต้นะ
ก็ได้กระแสก็ขึ้นนะคุณหนุ่มนะใช่
อันนี้ยังตามไปหลอกหลอน นะฮะ
กัญชาก็ตามไปหลอกหลอนพรรคประชาธิปัตย์ที่ใต้ด้วยเพราะว่าคะแนนมันขึ้นนะแล้วก็เรื่องการถอนนี้ท่านผู้ชมไม่ใช่แต่เฉพาะเพื่อไทยนะที่ถอนนะ
ครับ ครับ ครับ
เสียง198ที่ให้ถอนเรื่องพรบกัญชากัญชงเนี่ยเพื่อไทยเนี่ยลง93อันนี้เข้าใจได้คุณหนุ่มเพราะว่าเพื่อไทยยังไงก็คงไม่ยอมให้พรรคภูมิใจไทยที่จะเป็นคู่แข่งในภาคอีสาน
ครับ
เอาเรื่องนี้ไปเรียกว่าไปหาเสียงได้แต่ว่าพลังประชารัฐนี่ก็ไม่น้อยนะคุณหนุ่มท่านผู้ชม47เสียงที่ลงมติให้ถอนประชาธิปัตย์นี้ก็30อันนี้ก็ชัดเจนว่าคอมเมนต์กันแล้วก็แข่งกันอยู่ในพื้นที่ภาคใต้แล้วก็มีพรรคอื่นๆอีกเพราะงั้นประเด็นเรื่องของพรบกัญชากัญชงนี้ก็เลยถูกถอนออกไป
ครับ ครับ
ตอนนี้ก็โอ้โหฝั่งภูมิใจไทยก็เลยเรียกว่า hurt เลยเรียกว่า hurt แล้วก็ออกมาเรียกว่าสับแหลกเลยว่าพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยไม่มีความจริงใจ
ครับ ครับ
คุณอนุทินนี่ถึงขนาดออกมาพูดเลยว่าพรรคร่วมรัฐบาลไม่สนับสนุนกันเองเนี่ย ก็เข้าใจต่อจากนี้ก็ไม่ต้องเกรงใจกันแล้วเพราะว่าดูแล้วว่าสัญญาณเลือกตั้งมาแน่นี่พูดถึงขนาดนี้นะคุณหนุ่มนะ
ครับ ครับ
คือมองเห็นชัดเจนว่าคงจะ
ครับ
อยู่ร่วมกันไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวไว้สัปดาห์หน้าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาลงในรายพรรคเลยนะฮะเพราะว่าตอนนี้ทั้งพรรคที่ยังไม่มีสสนะกำลังจะสู้ศึกเลือกตั้งอย่างคุณหญิงหน่อยไทยสร้างไทย
นะ ก็มาแล้วนะ
กับเพื่อไทยเนี่ยนะฮะไม่มีพรรคพี่พรรคน้องหรือแม้แต่พรรคอาจารย์สมคิดนะ
ก็ไปฟาดนะโอ้โหนี่
สร้างอนาคตไทย อ่ะ
คือเก็บไว้ก่อนอาทิตย์หน้าเดี๋ยวเรามาขยายกัน
เก็บไว้กันบ้านเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเดี๋ยวมาเจอชุดใหญ่เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่เพราะว่าสัปดาห์นี้ในช่วงเบรก4เนี่ยนะฮะเราเตรียมคุณทักษิณบอกอยากจะกลับบ้านลูกสาวบอกโอ้โห สะบัดชัยนะลั่นกลองรบแล้วนะครับคุณหญิงอ้อเปิดหน้ากลับบ้านได้ไม่ได้อย่างไรเดี๋ยวมาวิเคราะห์กันช่วงหน้าช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับ